จะว่ากันด้วยเรื่องของการหลอกให้ร่วมลงทุนนะคะ เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปที่กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า DSI กันก่อนค่ะ วันนี้มีกลุ่มผู้เสียหายต้องบอกว่าเป็นเพียงแค่กลุ่มเดียวเท่านั้นนะคะ ที่เขาเดินทางไปร้องเรียนกับ DSI ให้รับคดีแชร์ FOREX นั้นเป็นคดีพิเศษหน่อย แค่กลุ่มนี้เนี่ยเขารวมมูลค่าความเสียหายกัน สี่ร้อย ล้านบาทแล้วนะคะแล้วถ้าเป็นการลงทุนทั้งหมดของ
ครับ
FOREX 3D ทั่วประเทศมีคนร่วมลงทุนประมาณ สามหมื่น คน มูลค่าความเสียหายมากกว่า สี่หมื่น ล้านบาทนะคะ ลักษณะของแชร์ FOREX 3D เนี่ยค่อนข้างจะพรีเมียมหน่อยเพราะว่า หนึ่ง คนถ้าคุณจะเริ่มต้นร่วมลงทุนกับเขา คุณต้องลงเงินประมาณ ห้าหมื่น บาทนะคะ
ครับ
ดังนั้นความเสียหายของแต่ละบุคคลค่อนข้างเยอะค่ะ วันนี้บรรยากาศเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปติดตามกันนะคะ คุณณัฐพลทุมมาพร้อมรายงานจากที่ DSI แล้วค่ะ เชิญค่ะ
เชิญครับคุณณัฐพลครับ
ครับขณะนี้กลุ่มผู้เสียหายจากคดีแชร์ FOREX 3D เดินทางมาที่กรมสอบสวนคดีพิเศษหลายร้อยคนนะครับเพื่อมา ขอร้องให้ทางกรมสอบสวนคดีพิเศษรับคดีแชร์ FOREX เป็นคดีพิเศษโดยในวันนี้นอกจากจะมาเรียกร้องให้ทางกรมสอบสวนคดีพิเศษรับเป็นคดีพิเศษแล้วยังมีการนำพริกกับเกลือมาเทใส่รูปภาพของเจ้าของบริษัทดังกล่าวเพื่อเป็นการแสดงถึงความไม่พอใจที่มีการหลอกลวงผู้เสียหายจนมีมูลค่าสูงถึง สี่หมื่น ล้านบาทเลยครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้กลุ่มผู้เสียหายเดินทางเข้ายื่นร้องเรียนต่อนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเพื่อขอให้ช่วยเหลือและรับเรื่องเป็นคดีพิเศษหลังจากอ้างว่าถูกประธานบริษัทรายหนึ่งเปิดเว็บไซต์ให้ร่วมลงทุนลักษณะเทรดเงินตราสกุลต่างๆในแอปพลิเคชัน FOREX 3D ซึ่งเป็นการเก็งกำไรค่าเงินรูปแบบหนึ่งจนทำให้มีผู้เสียหายจำนวนมากมูลค่าความเสียหายร่วม สี่หมื่น ล้านบาทล่าสุดในวันนี้กลุ่มผู้เสียหายบางส่วนพร้อมด้วยทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมรวมตัวกันร้องทุกข์ต่อกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI เพื่อดำเนินคดีกับเจ้าของ FOREX 3D เนื่องจากมีผู้เสียหายถูกหลอกลวงให้ร่วมลงทุนโดยคาดว่ามีการใช้ดาราหลายรายเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องในการระดมทุนจนทำให้ผู้เสียหายทั่วประเทศรวมกว่า สามหมื่น คนมูลค่าความเสียหายกว่า สี่หมื่น ล้านบาท หนึ่งในผู้เสียหายเปิดเผยว่าทาง ทางบริษัททราบว่ามีผู้เสียหายเดินทางเข้ามาแจ้งความก็จะถูกตามล่าจากบริษัทดังกล่าวโดยจะเป็นการประจานในไลน์กลุ่มรวมไปถึงการประณามจนไม่สามารถออกมาแจ้งความได้ตามปกติซึ่งบริษัทดังกล่าวจะนำข้อมูลส่วนตัวมาประจานจนทำให้หลายคนไม่กล้ามาแสดงตัวซึ่งหนักที่สุดคือการตามเข้ามาที่บ้านและมีการอ้างว่ารู้จักเจ้าหน้าที่หน่วยงานของรัฐหลายๆหน่วยไม่ว่าจะเป็นตำรวจหรือ DSI จึงอยากให้ทาง DSI ผลักดันให้คดีดังกล่าวเป็นคดีพิเศษรวมไปถึงต้องการให้ทางเหยื่ออีกหลายรายที่ยังหลงเชื่ออยู่เข้ามารวมตัวกันดำเนินคดีกับเจ้าของบริษัทรายนี้
จากเอกสารที่หนูดูอะค่ะ เนื้อความของเอกสารเนี่ยค่อนข้างที่จะเข้าข้างทางบริษัทแล้วก็เอาเปรียบนักลงทุนก็คือในเนื้อหาเนี่ยถ้าเกิดเราเซ็นเอกสารลงไปเรายังไม่มีในเอกสารไม่มีระบุเลยว่าบริษัทจะจ่ายเงินเมื่อไหร่ แล้วก็ในเอกสารเนี่ยจะจะบอกเลยว่าถ้าเกิดเราเซ็นแล้วนักลงทุนห้ามฟ้องร้องหรือว่าทำให้บริษัทเสียหายนั่นหมายความว่านักลงทุนไม่มีสิทธิ์ที่จะมาแจ้งความได้เลยนั่นคือเอาเปรียบนักลงทุนเป็นอย่างมากค่ะ เป็นเรื่องจริงค่ะถ้าเกิดว่า ทางทีมบริษัทรู้ว่าคนนี้มาแจ้งความหรือรู้ชื่อพอร์ต ไอ ดี รู้ชื่อเลขธุรกรรมเขาจะสามารถเจาะข้อมูลส่วนตัวได้เลยโดยมีพี่หลายคนนะคะที่โดนนำชื่อบัตรประชาชนมา มาประจานกันในไลน์กลุ่มแล้วก็คือบางคนโดนบูลลี่บางคนแบบถึงเข้าโรงพยาบาลคือทำให้หลายคนไม่สามารถที่จะไม่กล้าที่จะออกมาแจ้งความค่ะ
ด้านทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมเปิดเผยว่าแชร์ FOREX ทรี ดี จะบังคับให้สมาชิกร่วมลงทุนขั้นต่ำ ห้าหมื่น บาทและมีผลตอบแทนขั้นต่ำร้อยละสิบต่อเดือนแต่หลังจากร่วมลงทุนได้ผลตอบแทนไม่กี่เดือนหลังจากนั้นก็ไม่สามารถที่จะเบิกถอนเงินในระบบได้ซึ่งพฤติกรรมระดมทุนของ FOREX ทรี ดี นั้นมีความสลับซับซ้อนจึงอยากให้ทาง DSI ตรวจสอบว่า ได้นำเงินจากแหล่งใดมาใช้ในการปันผลเพราะที่ผ่านมาอ้างว่าเทรด FOREX แต่ใช้วิธีการระดมทุนรวมไปถึงอ้างว่านำเงินดังกล่าวไปลงทุนในต่างประเทศจึงเป็นความสลับซับซ้อนที่ DSI ต้องเข้ามาตรวจสอบ และในระยะหลังก็เริ่มที่จะหยุดจ่ายค่าตอบแทนที่ได้จากการลงทุนเมื่อทวงถามไปยังเจ้าของบริษัทก็จะมีการอ้างว่าติดปัญหาที่ธนาคารจึงอยากให้ DSI รับเป็นคดีพิเศษและปัจจุบันเจ้าของบริษัทรายนี้ยังคงเคลื่อนไหวผ่านทางเพจ เฟซบุ๊ก เชิญชวนให้ประชาชนร่วมเป็นสมาชิกอย่างต่อเนื่อง
ที่ต้องให้ DSI ดำเนินการ เพราะว่าแชร์ตัวนี้ FOREX 3D เนี่ยมีความสลับซับซ้อนค่อนข้างมาก ไม่ใช่การเทรดเงินธรรมดา ประเด็นที่ผมมายื่นเนี่ยผมสงสัยว่าการปันผลของบริษัทเนี่ย เอาเงินจากที่ไหนมาปันผล ถ้าเอากำไรจากการเทรด FOREX พิสูจน์ได้ไหม พิสูจน์ได้หรือเปล่าว่าคุณทำกำไรได้จากบอทที่คุณอ้าง ถ้าคุณพิสูจน์ไม่ได้ คุณเอาเงินที่ไหนมาปันผล ตัวเลขข้อมูลดิจิตอลที่โชว์ว่าเป็นกำไรเป็นพอร์ตสีเขียวเนี่ย มันเขียวจริงไหมทำไมเงินต้นถึงถอนออกมาไม่ได้ ดาราแต่ละท่านที่อยู่ในภาพนะครับ เราก็ไม่ทราบว่าเขาเกี่ยวกับตัวบริษัทโดยตรงหรือไม่นะครับ แต่ว่าเขาเคยเจอกับผู้บริหาร อันนี้เราก็ต้องในฐานะประชาชนนะครับ เราก็ต้องถามว่าเขารู้จักการหรือว่าได้รับการจ้างให้มาเป็นพรีเซนเตอร์ในการประชาสัมพันธ์หรือไม่นะครับ เพราะว่าเราไม่มีข้อมูลตรงจุดนี้
สำหรับบริษัทดังกล่าวมีสถานที่ตั้งเป็นหลักแหล่งดำเนินการมากกว่า สี่ ปีและเปิดบัญชีให้โอนเงินผ่านระบบคอมพิวเตอร์ที่มีเงื่อนไขต้องลงทุนขั้นต่ำ ห้าหมื่น บาทพร้อมได้ผลตอบแทนเฉลี่ยร้อยละสิบต่อเดือนช่วงแรกมีผู้เสียหายสามารถถอนเงินสดได้แต่ระยะหลังกลับเกิดปัญหามีตัวเลขโชว์จำนวนยอดเงินในระบบแต่ไม่สามารถเบิกออกมาได้จนทำให้มีผู้เสียหายต้องเดินทางมาร้องเรียนกับทางกรมสอบสวนคดีพิเศษเพื่อขอให้รับเป็นคดีพิเศษครับ ครับวันนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของผู้เสียหายเพียงเท่านั้นที่เดินทางเข้ามาร้องเรียนกับกรมสอบสวนคดีพิเศษซึ่งหลังจากนี้คาดว่าจะมีผู้เสียหายอีกจำนวนมากเดินทางเข้ามาร้องเรียนที่กรมสอบสวนคดีพิเศษอย่างต่อเนื่องครับ
ค่ะขอบคุณคุณณัฐพลทุมมารายงานมาจากกรมสอบสวนคดีพิเศษนะคะคือ